แล้วน้ำมันน้องจ่ายยี่สิบ
เตรียมใส่ข้าวไว้
ครับ
ไก่สองน่อง ตั้ม ห้องน้ำสิบห้องน้ำสีส้มสีแดง เดินเดินไอ้คนที่ทั่วเดี๋ยว ไก่กับมันมันอยู่คนละทิศ เติมน้ำปลาเข้าไปหน่อยดิ
พี่ฉันฉันอะไรยังไม่ไม่ยังครับ
ยังครับ
ยังนะครับผม พี่มูสานะครับ
อร่อยยัง
ยังแล้วน้ำปลาครับ
เดี๋ยวรอสิบเอ็ดโมง
ไม่ทราบครับ
อันนี้แกงอะไรครับ
ส้มครับ
แกงส้ม
ครับผม
มีชะอมทอดไหมฮะ
ไม่แต่กลมกล่อมแล้วน้ำเปรี้ยวมาแล้ว
ไข่เจียวมีครับ
หมด
นี่ไข่เจียวแทนนะครับ แกงส้ม โดยหลวงปู่พุทธอิสระนะครับเต็นท์เบอร์เก้า
จิ้มปลาปูกับปลาปู ไม่ใช่พริกน้ำปลาเป็นน้ำจิ้มแบบกระเทียม
ลุง
พริกเกลือ
ลุง
เงา
กินอีกทีแล้วจบละ
โอ้
อันนี้เหรอ เอาไปไหน
นี่ ผักต่างๆนะครับ ในการทำงาน
ได้ หมดที่ยังอ่ะหมดแล้วก็เอาแกงส้มตรงนั้นอ่ะตักขึ้นเลยแล้วไข่เจียว
น้ำไม่ใช่น้ำพริกพริกเกลือไม่ใช่พริกเกลือ
เนี่ยแกงส้มเนี่ยเอาไปให้เขาตักนู่นเลย ยกไปเลย แทนพะโล้พะโล้หมดแล้วก็ลง
ไข่ขาวมาเจ๊คอเลสเตอรอลสูงกินไข่ขาวเยอะมีโปรตีนสูงเขาเอาไข่แดงออกให้ โอ้ไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้หมดไปแล้วหนึ่งหม้อนะครับ ไข่พะโล้ อันนี้ข้าวปลา
ป้าผมข้าวไม่น้อยมากๆก็ได้นะทานไม่หมดไม่ได้แค่นี้นะคะเดี๋ยวให้เขาเติม ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นทานนั่นให้หมดก่อนเดี๋ยวป้าตัก
อันนี้เมนูไข่เจียวนะครับ รอไปด้านใน มียำวุ้นเส้น
พอแล้วกินพอเลย เด็กแล้ว
นี่มัสมั่นนะครับควบคุมโดยหลวงปู่พุทธอิสระ
ผ่านมาแล้ว
พี่ตอบคำเดียวว่าสุดยอด
ได้ได้ สุดยอด
แค่นั้นพอ
พอพอ
เทวดา ไม่ต้องเยอะ
แค่นั้นพออย่ามากกว่านั้นมากกว่านั้นเดี๋ยวเป็นเรื่อง
เทวดาพอเทวดาเทพนางฟ้าเอาแค่นี้พอโอ้โห
ไปเยอะมากตักข้าวเลยตักให้กองหนึ่งจานข้าวไก่สองน่อง
ครับ
มัน สองชิ้น
ออกมาซองของด้วยมา มัสมั่นขั้นเทพมัสมั่น
แม่น้ำเมนูเลยครับ
อันนี้
วันนี้คืออะไรครับ
ไก่สูตรตระกูลต้วนหากินที่ไหนไม่ได้มีที่เดียวที่นี้เท่านั้นคือ
ควบคุมโดย
ที่เต็นท์เบอร์เก้า
ตักใส่ตักตรงนี้เลยปลูกไว้ตักตรงนี้เลย
ควบคุมโดยหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ
ตักตรงนี้เลยใช่ไหม
มัสมั่นไก่
มัส
สูตรตระกูลต้วน
สูตรตระกูลต้วนมีที่เดียวเท่านั้น
อันนี้คือตระกูลต้วน
อันนี้ตระกูลอ้วน
อ๋อ
คุณด้วนด้วน อะไรนะ
ตระกูลต้วน วันนี้คนน้อยนะครับ คนไม่เยอะนะครับ วันนี้สนามหลวงโดยรอบคนน้อยนะครับ มีผู้คนมากราบสักการะน้อยนะครับ มีฝรั่งด้วยนะ มีฝรั่งเรดล็อกก็มานะครับ เรา นี่แกงส้มเดือดแล้วนะครับ น่าทานมากนะครับ นี่คือทีมงาน โฟร์ เอส สร้างสรรค์นะครับ
แกได้แล้ว
มัสมั่นไก่นะครับ มัสมั่นไก่
สองน่องมาสองชิ้น นี่ครับเป็นมัสมั่นไก่
โลกคุณรวยหลวงปู่นะครับ
สุดยอด
เป็นยังไงครับ อร่อยมาก
อร่อยมาก อันนี้คือเทพของแท้ครับ วันนี้คนที่มาที่สนามหลวง
จะได้กินเทพแน่นอน
จะได้กินมัสมั่น อร่อยมาก
<laughs> อันนี้ไปให้กองอำนวยการด้านใน
ใช่ครับ อันนี้ให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เอาไปสองน่อง
สองน่อง เพราะว่าเหนื่อย
เพราะว่าทำงานเหนื่อยมาก ครับ เจ้าหน้าที่ทำงานเหนื่อยนะครับ วันนี้อยู่ในห้องแอร์
ตั้งมาแปลหน่อยดิ
ครับ
ว่าแปลภาษา
Hello.
ไม่อยากรู้ว่าอะไร
มัสมั่น
Chinese food. You want you want to eat something?
เยอะเยอะ
Not yet.
ไม่เอาอ๋อโอเค
อ่าโอเค
ไม่เอา
ไม่เอามากูจะมาถ่ายรูปอย่างเดียว
<laughs>
พอแล้วพอแล้ว
มีชาวต่างชาติแวะมานะครับ ไม่ใช่คนนี้นะครับไอคนนู้นนะครับอันนั้นมา
หลวงพี่ธรรมชโย
ครับ
พูดได้ด้วยเหรอ
พูดได้ครับ
คุณแม่งยังครับ
<laughs> เรียนเรียนหนังสือมาครับ เรียนหนังสือมา <laughs> ที่บ้านที่บ้านเรียนหนังสือ
อันนี้หลวงพี่ธรรมชโยไหนหลวงพี่เรียกคนกินข้าวดิ
โอ้โห
แบบเมื่อเช้าเนี่ย
เอาแบบไหนครับ
แบบมัชโย
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
<laughs> นี่กองอำนวยการด้านในนะครับ มีข้าว
ไม่แจกแล้วเนี่ย
มัสมั่นน่องไก่ครับ ไม่แจกครับ
อันนี้ได้ให้ด้านในครับ มีคนอยากกินนะครับ
นี่ไงนี่ไงหลวงพ่อมองแล้ว
มาแวะหาหลวงปู่นะครับ
นู่นไงครับแถวนู้นน่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเทปครับพี่
ชื่ออะไรนะ
เทปเทปครับเทป
เทปวีโอเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
มีชื่อมั่งร้อยแปดพันอย่าง
กองพ่อแม่
อะไรเนี่ย
ธรณี
ดีแล้ว
ผลล่ม
ไม่ได้
เราบอกให้ตำรวจเขาพอแล้วมั้งเขาบอก
ต้องพลล่มด้วยเหรอ
น้องเขา
อ๋อพลล่มหญิง
เอาล่มหญิง กินกินต้องเจาะจงผู้ชายกินไม่ได้เหรอ
ชายไม่มีของว่าแต่มันผู้หญิง
อ๋อ
อ๋อผู้ชายไม่มี
เอาให้เขาตัก
ผู้ชายดุดุดูดูดูร้ายไปไม่ให้มาให้ไปมาจากผู้หญิง
ผู้ชายก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่แหละ
อันนี้คือด้านในนะครับ ให้เจ้าหน้าที่
นี่ครับ ครับ อ๋อเขาเอาไปให้ตำรวจด้วยกันครับ
พลล่มพลล่มหญิงครับ
ที่ตรวจที่คอยตรวจคนนะครับ
พลล่มกินแกงส้ม
ไม่เชื่อกู
โอ้โห
ไม่น่าพูดเลย
ได้กินแล้ว
ผมป่วยกินแต่แกงส้ม
เลย
เอ่อ chicken เอ่อ no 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 free just free yes เอ่อ because uh yeah yeah my king yeah yeah you want to eat?
One one โอเคเอาแค่มันหนึ่งจาน
เอาไปเลยนะ
อันไหน
จานเนี่ยกอง
สองจานผมปลูกไว้สองจานนะครับ วันนี้มีชาวต่างชาติมา Where you come from? Canada. First time you go to Bangkok? มีชาวต่างชาติมาขอชิมนะครับ
แต่น้องเดี๋ยวพอป่ะ
เดี๋ยวพอจะอะไรจะ
นี่หลวงปู่อุปการะนะครับ
ไม่เนี่ย
ไอ้ไอ้นี่ตำรวจคนโลกเหรอ
ไปมาหนีเลย เอาครับครับ
ครับขึ้นแล้วครับมีเอามาเอ้ยพี่เคน
ก็ผู้คนก็มาเรื่อยๆนะครับ มากราบสักการะนะครับ
เอาอะไรอ่ะ ฮะ ขอไก่กิน
<coughs>
ฮะ อะไรตำรวจพลร่มไหน
อันนี้เมนูใหม่นะครับสำหรับผู้มากราบสักการะ กราบสักการะนี่ไข่เจียวนะครับ
อาจารย์บอก
เขาเยี่ยมเลยนะครับ เราดูมาก็คุณกรบุตรนะครับ
ข้าวใส่จาน ยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ยเดินกินมาตั้งนานแล้วเนี่ย
จะกินเนี่ย
เมื่อกี้ก็กินตรงไข่พะโล้ไปทีแล้ว
เราเพิ่งจะกินเสร็จเนี่ยไข่เจียวอ่ะ
เห็นไข่เจียว
มาป้าไปแกงส้มเลย อันนี้ให้ตำรวจเขา
ไม่ ยังไม่เต็มที่นะ ไม่เป็นไรครับ นี่แกงส้มนะครับข้าวแกงส้ม
อ่ะใส่แกงส้ม ให้ตำรวจ
นี่บรรยากาศด้านรอบนะครับคนนี้คนน้อยนะครับ สดครับสด
ครับผมจะบอกให้ครับ เอาไว้ที่เดิมมาแล้ว
เอาหน่อยมาครับมา มาครับคุก นี่เดี๋ยวนิมนต์ครูกุดมาบรรยายนะครับ ครูกุดทำอะไรครับครูกุด
สำหรับเช้านี้นะครับ เช้าวันอะไร
วันพุธที่สี่ครับ
พุธที่สี่ครับประชาชนน้อยมาก
ครับธันมกราคม
ก็เห็นได้ว่ามีจังหวัดร้อยเอ็ดมีจันทบุรี นะครับที่ที่ทราบก็มีประมาณนี้ แล้วก็ ผู้ที่เข้าไปกราบพระบรมศพในวันนี้มีน้อยมากเต็นท์ที่บรรจุตัวอักษร หมวดตัวอักษรกขคงจชชซ มีแค่สองสามเต็นท์แค่นั้นเองนะครับมีน้อยมาก
แต่ว่า คนก็เริ่มทยอยมาเหมือนกันนะครับ
ก็ก็ไม่มากนักไม่น่าเป็นห่วง
แต่ไม่มากเท่าทุกวันนะครับ
ด้วยความห่วงใยเราก็มาประกอบอาหารเหมือนเดิมเพื่อเลี้ยง ประชาชนที่มาร่วมสักการะพระบรมศพ แต่ก็น้อยมากครับวันนี้น้อยมากผู้ใดที่ว่างจากภารกิจเว้นจากงานการต่างๆก็ แวะเชิญมาได้
ครับ
ครับ เพราะวันนี้ไม่ต้องเบียดเสียดยัดเยียด อ๋อส่วนอาหารนั้นก็เราก็ยัง เน้นหมายเลขเก้าหลวงปู่พุทธอิสระวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมก็ยังมีมาเลี้ยงประชาชนอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ็คกิ้งหีบห่อเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง ก็แจกประชาชนที่เข้าไปสักการะแล้วก็แจกผู้คนที่เดินผ่านไปมาบริเวณนี้ เชิญชวนนะครับวันนี้ถ้าใครว่างเว้นภารกิจเชิญชวนครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ วันนี้คนน้อยนะครับคนไม่เยอะ แต่ก็คนก็ทยอยมานะครับตอนนี้เริ่มเดินต้องเดินมาทางนี้แล้วนะครับเริ่มจากเต็มแล้วนะครับ เมื่อสักหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนี่สามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับกราบสักการะถวายสักการะได้เลยแต่ตอนนี้ต้อง ต้องเข้ามาทางเต็นท์ จัดหมวดหมู่แล้วนะครับคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ แค่ แค่ชั่วโมงเดียวนะครับไม่น่าเชื่อว่าคนเริ่มเยอะแล้ว เมื่อกี้สิบโมงยังคนน้อยอยู่เลยนะฮะนี่สิบเอ็ดโมงนี่คนเพียบแล้ว ถือว่า ผู้คนก็ยังไหลมาอย่างไม่ขาดสายนะครับ บ่ายนี้น่าจะเยอะกว่านี้นะครับน่าจะ อันเต็นท์มูลที่ปอเต็กตึงนะครับติดกับหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ เต็นท์เบอร์เก้านะครับติดกับปอเต็กตึงนะครับเป็นของหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ หลวงปู่นี่ก็เดินทางมาเองทุกวันนะครับ แล้วก็มีการอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ
อ่ะลองนะ อะไรไหม เฮ้ย
สวัสดีครับแสดงว่าพี่น้องที่อยู่ภายในเต็นท์กอไก่นะครับก็หุงข้าวนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เราก็ กำลังเดินเสิร์ฟอาหารประเภทข้าวต้มอยู่นะครับช่วงนี้มีเจ้าหน้าที่ ข้าวต้มด้วยนะครับและส่วนตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็ เราขออภัยนะครับเมื่อสักครู่ นะครับว่าไฟจากบริเวณเต็นท์ด้านนอกนะครับที่ปากตอนนี้กลับเข้ามาอยู่ที่แล้ว ได้เขาประสานงานกันนะครับว่าตอนนี้ก็เอาเข้ามาทางนี้ก่อนเพื่อจะได้พักร้อนนะครับก็เชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับใช้คิวได้แถวอยู่บริเวณข้างในแล้วนะครับตอนนี้เดินเข้ามาได้จากโซนเหนือ บริเวณโซนเหนือครับเต็นท์ต้องคอยตั้งแต่กอไก่ถึงซอโซ่นะครับขณะนี้ มีประชาชนเข้ามารอคอยบริเวณเต็นท์กอไก่คอลัมน์หนึ่งแล้วนะครับ เกือบสุดท้ายแล้วนะครับเกือบสุดท้ายของคอลัมน์หนึ่งแล้ว นะครับต่อไปก็จะเป็นคอลัมน์สองของกอไก่นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวคุยกันนะครับสักครู่เดี๋ยวเราคุยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอเชิญร่วมบรรพชาอุปสมบทน้อมถวายเป็นพระสงฆ์ครบร้อยวัน สมัครได้ที่เต็นท์เบอร์เก้าเชิญเลยครับ ขอเชิญร่วมบรรพชาอุปสมบทน้อมถวายเป็นพระสงฆ์ครบร้อยวัน สมัครได้ที่เต็นท์เบอร์เก้าเชิญเลยครับ ขอเชิญร่วมบรรพชาอุปสมบทน้อมถวายเป็นพระสงฆ์ครบร้อยวัน สมัครได้ที่เต็นท์เบอร์เก้า